ครับสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะครับที่กำลังรับชม ทางช่อง YouTube ของบ่าวโรจน์ธรรมชาตินะครับวันนี้ บ่าวโรจน์ก็ขออนุญาตนะครับที่จะใช้เป็นเสียงภาษาภาคกลางนะครับนั่นคือภาษากรุงเทพนะครับเนื่องจากมื้อนี้บ่าวโรจน์สิได้นำเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับ ยานยนต์นะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ นั่นก็คือ การนำเสนอ สิ่งอำนวยความสะดวกในเรื่องของยานยนต์ยานยนต์อีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นกำลังเป็นที่นิยมทีเดียวเพราะว่าสามารถที่จะ ทดแทนนะครับพลังงานอื่นๆได้ซึ่ง ในเรื่องของการทดแทนนั้น สืบเนื่องจากเรื่องของงบประมาณ นะครับสกูตเตอร์ไฟฟ้านั้น เป็นสิ่งจำเป็นในขณะหนึ่งที่สามารถทดแทนเรื่องของการใช้ยานพาหนะขนาดเล็กนะครับ ราคาไม่แพงนะครับปัจจุบันนี้หลายค่ายหลายบริษัทหลายห้างร้านก็ แข่งขันกันสูงนะครับเพื่อที่จะตีตลาดให้ได้ สิ่งสำคัญนั่นก็คือเรื่องของราคานะครับวัสดุที่ทำก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับราคาใครจะสามารถตีตลาดได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับบ่าวโรจน์ได้นำเรื่องราวของสกูตเตอร์ไฟฟ้าพร้อมกับตัวอย่างอีกหนึ่งทางเลือกนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับ วันนี้ได้นำสกูตเตอร์ไฟฟ้าของ บ่าวตั๊กนะครับมาให้ท่านๆดูนะครับคุณสมบัติพิเศษของสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับนั่นก็คือเรื่องของการขับขี่ได้คล่องแล้วก็ประหยัดน้ำมันเพราะว่าใช้พลังงานไฟฟ้านะครับเป็นหลักวันนี้บ่าวตั๊กได้นำสกูตเตอร์ไฟฟ้าราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักครับไปพบไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสุภสุคนนะครับมื้อนี้บ่าวโรจน์ธรรมชาติบ่ได้มา อ่ารายงานเกษตรรายงานข่าวการเกษตรแล้วก็เสียงเพลง แต่มีเรื่องราวของ อ่ายานพาหนะขนาดเล็กนะครับมาฝากพี่ฝากน้อง อ่าจำได้ว่าโดนเติบแล้วล่ะครับที่บ่าวโรจน์เคยรีวิว สกูตเตอร์ลูกศิษย์ของบ่าวโรจน์ให้เบิ่งเมื่อสองเดือนสามเดือนที่แล้วพุ่นล่ะครับ วันนี้ มันก็กำลังนิยมนะครับเนาะคนก็กำลังนิยมชมชอบสกูตเตอร์ ปัจจุบันนี้ก็ราคาถูกหลาย หลายกว่าเก่าหลายครับ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการนำมาผลิตก็ ก็ถูกลงนะครับเมื่อนี้บ่าวตักเพิ่นได้เอามาให้เบิ่ง มารีวิวเองว่าซั่นว่านะ เอาสวัสดีทักทายกับ เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีครับ
อ่า เท่านั้นติ
ผมสิมาพาเบิ่งรถจักรยานไฟฟ้าเด้อครับ
รถจักรยานไฟฟ้า
ครับ
หรือเขาเอิ้นอิหยัง
รถจักรยานครับ รถจักรยานไฟฟ้าครับ
สกูตเตอร์สกูตเตอร์
สกูตเตอร์ครับ
มีจั่งใดมันแตกต่างจั่งใดรถรุ่นนี้
ก็แม่พาไปเบิ่งแล้วก็เลยถูกสายตาพอดีครับ
ถูกสายตาพอดี
ครับ เลยอยากได้มาขี่เห็นเด็ก
เอาแล้วจั่งใดคือคือบ่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์เลย
มอไซค์มันเบิดหมื่นกว่าครับ อันนี้มันแค่ราคาบ่แพงครับ
อ๋อมัน อ๋อมอเตอร์ไซค์มันมันแพงกว่า
ครับ
บัดนี้ อ่าสกูตเตอร์คันนี้ รับน้ำหนักได้จักกิโลเกาะ
รับน้ำหนักผมก็บ่ค่อยรู้นำกันเด้อครับ
เด้
เพราะว่าเพิ่น
แต่เท่าที่ศึกษามาจากโครงสร้างนี่มันได้อยู่ประมาณแปดสิบเก้าสิบโลเนาะ
ครับ ครับ
มีหม้องซ้อนพร้อม
ครับ
เอาลองเบิ่งนี่ว่าพลังงานที่ใช้ใช้อิหยังไฟฟ้าใช้หยัง
ใช้ไฟฟ้าครับ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็หม้องนี้เป็นหม้องเสียบแบตครับนี่ แบตมันอยู่มีอยู่สองก้อนครับ
แบตนี่
ครับ
เก็บไฟได้โดนปานใด
ก็
ถึงสามชั่วโมงบ่
เต็ม เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยอะเต็มร้อยนี่ได้จักชั่วโมง
ครับ
ถึงสามชั่วโมงบ่
ผมก็บ่ค่อยรู้หรอกครับ
บ่รู้เลยติ
เบิ่งผมสิเปิดแบตให้เบิ่งนะครับว่ามัน
อืม
นี่ครับ นี่ค่าประมาณ ร้อยมันถึงมาฮอดนี่ค่าสามสิบก็ชาร์จได้เลยครับนี่
อืม
มาประมาณฮอดนี่ครับ
ตอนนี้เต็มร้อยอยู่
ครับ เต็มร้อยครับ
ก็ เต็มร้อยนี่น่าสิได้ เอ่อระยะเวลาก็ประมาณสามชั่วโมงเนาะ
ครับ
สามชั่วโมงนี่ก็สามารถแล่นไปไกลเติบได้อยู่ประมาณสามสิบกิโลได้อยู่
ครับ ครับ อันนี้ก็
เอาจั่งใดอีก
มอง เดี๋ยวเดี๋ยวมองนี่เป็นมองนางครับเนี่ย
โอ้โห มีหม้องซ่อนพร้อม
ครับ แต่ว่าผู้ใหญ่สอนบ่ได้ครับ แต่นอกจากว่าเด็กน้อยครับนี่
อืม
เพิ่นแนะนำมาอายุเกินกว่าบ่ให้ เพราะว่าเด็กน้อยมันมันน้ำหนักเบา เพราะว่าผู้ใหญ่มันรับบ่ไหวครับเดี๋ยวมอเตอร์มันสิไหม้ก่อนครับ
เว้า เว้าพื้นเรื่องหม้องนั่งซ้อนแม่นบ่
ครับ
แล้ว
มัน
เบรกได้ระบบเบรกเป็นจั่งใด
ระบบระบบเบรกอะคือกำเบรกข้างนั้นครับ
โอ้มีมีข้างเดียว
ครับข้างเดียว
ยางก็เป็นยางตันแม่นบ่
ครับ
ยางนี่ยางตันบ่ต้องสูบลม
ต้องสูบลมครับ
อืม
นี่เด้อครับ อันนี้มอมอเตอร์ครับนี่มอมองมอเตอร์
อืมราคาได้ปะเนี่ยเอา
ราคาประมาณห้าพันครับ
ราคาเท่าไหร่ก็ ราคาพันห้า
เออว่าไหมพันห้าครับ
โอ้ยเอาไหมเอาไหมราคาได้ปะเนี่ยราคาเท่าไหร่
พันห้าครับ
พันห้าก็ถือว่าบ่แพงเนาะ
ครับ บ่แพงครับผม อันนี้กระตากระตาหน่อยกระตาหน่อยครับ
อืม กระตาภาษากลาง
กระตาใส่ของครับ
ภาษากลางเอิ้นหยังตะกร้า
ตะกร้าครับ
อืมโอ้โหมีโนนระเบิดพร้อม <laughs> ระเบิดคน
อ่าเพิ่นแถมอะไรไขควงให้แล้วก็กุญแจหกเหลี่ยม
อืม
แล้วก็แนวชาร์จแบตเตอรี่ครับ
อืม
อันนี้เป็นระบบไฟยามกลางคืนครับตรงนี้
อันนี้มีไฟระบบไฟตาพร้อม
ครับ
ไฟส่องสว่างตอนกลางคืนเนาะ
ครับ
เอ่อตอนนี้รีวิวตอนกลางวันมันบ่สามารถที่มองเห็นได้
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมารีวิวตอนกลางคืนใหม่
ครับ
แล้ววันนี้
แล้วก็มีแจหน่อยอยู่ข้างนี้ครับนี่
มีแก่มีแตรมีแตรเสียงแตร
แต่แต่ครับแต่
อืมอืม
อันนี้ระบบกำเบรกหน้าเออเบรกหลังไฟมันสิ
ไฟที่โชว์ด้านหลัง
ครับ
อืมเอาลองเบิ่งดิลองกำเบิ่งดิว่าโชว์แท้บ่เอาไม่มีโชว์โชว์ยังอืมเออโอเคตามอีกโอเคเอาทีนี้จะหาซื้อได้ที่ไหนครับ
จากบ้านโนนประแดงครับผม
ทั่วไปที่ร้านค้าที่จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ดิ
ครับ
ร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์ทั่วไป
ครับ
แล้วก็ราคาไม่แพงเนาะ
ครับ
เอาแนะนำชักชวนให้เขาเจ้ามาซื้อ
แล้ว ครับ
ใครที่สนใจ
มาซื้อเด้อราคามันก็บ่แพงปานใดครับผม
อืม
ยังไม่ยังโตเรียนเนาะ
อ่า ราคาไม่แพงสำหรับคนที่ อยากจะไม่ใช้มอเตอร์ไซค์เนาะมอเตอร์ไซค์มันก็อันตราย
ครับ อันตรายครับ
อืม แต่ว่าถ้าคนที่ต้องการความปลอดภัยไประยะใกล้ๆ
นี่สกูตเตอร์ครับ ความปลอดภัยครับ ครับ
ให้มาใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้า
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
อ่ะโอเคขอบคุณ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ